ด่านต่อไปด่านต่อไปโอเคคนในทีมยังสุขภาพดีเันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยววันนะจ้างออฟฟิเซอร์เพิ่มดี๋ยคิกเกอร์โอไม่มีอะไรดีเลยแม่งอาคิกเกอร์แล้วก็นั่นต่อไปแล้ววะขอดูนะโอเอสซอบมาช์ March. โอเค ไฟเซเว่นต้องเข้าแล้วจังหวะนี้นะครับผมไฟเซเว่นไม่ได้ใช้ใช้ปืนอื่นนี่คือหมดสิทธิ์เลยเว้ยตายยังไงก็ตายใช้ปืนอื่นอ่ะโดนยิงพุ่นแน่นอนอันนี้มันเลือกจุดเกิดมันก็เท่าเดิมอ่ะมันบัคมันเกิดที่เดียวเว้ย ขึ้นมาด้านีวะไปอันนี้เราต้องจับเป็นสามคนนั่นนะดันเนี่ยเป็นเควสเลยโอเคไม่มีแท็บ Turn around. Keep your hands up. Turn around and stay still. Our fight isn't with you. High ground to talk. we got a suspect here ready for trailers. Talk to entry team. Copy entry team notifying trailers. So far so good. โอ้ประตูหน้าเปิดเชี่ยมีคนไม่ทันละจับเปน Turn around slowly. โอเคสองคนแล้วโอ้ตัวนั้นไม่ทันวะ่ะแต่ไม่เป็นไรดีละเอ,อ้ยนี่ตายวะ่ะเดี๋ยวขดูข้างหน้าก่อนนะ จะเคลียร์โอเคเหลืออีกตัวนึงเว้ยอ่าเช็ดแม่งติดประตูอีกโอเคซิวิลเลียนอเซ่นนมไม่ใช่โอเคเคลียร์เอาเกิดไรอ่ะมาให้ก็ได้อะไม่รู้อ ain> ่ะ นี่ต้องเช็คแท็บดีๆไว้เพราะมันเป็นระเบิดสังหารเหมือนดานน่ะแล้วก็โอเคมา Move towards me. ต่านนี้เรารัดไม่ได้เลยเว้ยเสียงเสียงตายเหมือนจะไม่มีวะ่ะ ไปก่อนห้องกลางเหมือนจะเคลียร์เลยนะเนี่ยเด้ดอเอด,ด้อเอคช็คลองดิเออไม่มีวะเดี๋ยวไปดูฝั่งขอหมูไปข้างหน้าก่อนซ้ายมีประตูปิด รอดูขวาเลยขวาประตูเปิดเฮ้ยเปิดออกว่ะตอนนั้นประตูปิดเฮ้ยปิดก็แย่แล้วแม่งเดยวเดี๋วเวเองี้ดิวะเอ่ออนุญาตนะครับ ก็ไปปิดบ้านนู้นค่อยๆเตะแจนเย็นแจนเย็นเราแค่ปืนพกเว้ยเดินเสียงข้างในเฮ้ยไม่มีในห้องน้ำมาอยู่ในห้องน้ำแป๊บน,นึงนะ แล้วก็มีข้างหน้าด้วยมันยังไม่เลิศด้วยมันยังไม่เลออิศได้อยู่จังหวะนั้นนะเข้าประตูนี้เดียว ประตูขวาปิดซิวิเลียนวะยอยะยะยาโอ้เฮ้ย a ล r ย g h อยะยะยาเจอ,อตำรวจอ,วอ,อวยา่าเดินหา้ย อย okay. ู่ไว้ใช่หม Lead to talk c i v i i n s t a n l e r ค talk ี d r a m o n g t r a อ้เขียววะจะถือปืนจริงดยว่เออห้องนี้โล่งวะโอเคห้องหน้ามีแน่นอนเว้ย ทำไมไม่เข้ามาวะนั่นเลยทำไมไม่เข้ามาอ๋อล็อกโอเคเฉด alert วะไม่ได้วะเสียงเสียงเฮี้ยถ้าแบบนึงนะขอเตรียมพร้อมก่อน ถ้าสมมุติว่าเราปิกล็อกปุ๊บมันวิ่งมาก็ตามนั้นเตรียมยิงมาปะเฮ้ยมันทันหลังให้วะมันหลังให้ก็ให้เขียรู้มากจริงเลยยิงดยว่ ล่วงเหมือนบีดดิ้งเลยตัวนั้นอ่ะเอขอฟังเสียงก่อนนะโอเคน่าจะตัวเดียวนะ น่าจะได้นะแป๊บนึงคิดว่าได้คิดว่าได้ไดต้องยิงวะเน,น,น,นี่นยปืน turn around don't get up don't make this worse on yourself Okay. Element to talk. We got a suspect here ready for escort. Talk to entry team. Roger, entry team. High ground to talk. Keep going. Make one suspect down. Oh. Talk reporting. Roger that entry team. <laughs> Tell -um Yeah. Disarming trap. <laughs> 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 ดิวะเหี้ยไม่รู้เลยวะลองดูลองดูจังหวะนี้แหละไป Yeah. The f ดา k o กเค Civilian. ห้องเนี่ยแหละบอกเลยว่าของจริงเสถียรยังเนาะกลัวแบบว่าตัดระเบิดปุ๊บแม่งเดินมาเปิดประตูเลยนี่เฮี้ยอยู่นะเช็คต่อก็จะหมดแล้วนะคิดว่า Leave the talk evidence bagged Get to the exit. โอเคห้องนี้เคลียร์ไว้ก็ขอเปลี่ยนแม็กเลยแล้วกันเดี๋ยวขอไปดูห้องกลางก่อนแต่ห้องกลางน่าจะไม่มีนะคิดว่า ไม่มีเออห้องกลางเคลียเหลือสองห้องเหลือสองห้องเหลือสองห้อง คัสตอมเออาร์มีแท็บไมหมเนาะไม่มีโอ้แต่หน้าต่างอันตรายมากเลยวะ คือถ้าหน้าต่างมีก็คือมีเลยเว้ยแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีหมายความว่าอะไรมีก็คือมีก็คือมีปุ๊บยิงก,กันเลยอย่ามีนะมึงมีปุ๊บกูตายเลยเนี่ยหน้าต่างเนะี่ยซูมี่ไหวเอ้ยตัวอยู่ซ้ายซ้ายใกล้ซ้ายใกล้ ต่างไม่มีเว้ยจชิงห้องพวกนี้ก่อนจะคิดว่าห้องพวกนี้ไม่น่ามีเข็ม <Okay. S 1> Music Producer Room หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง เออมิวสิกโปรดิวเซอร์อยู่ไหนวะเออเกยไปแอบไหนวะห้องนั้นเหรอเดี๋ยวเขอเคลียร์เอลเมน t ์ที่ท๊อกสุสแตกดาวรีเควสติ้งเทมส์ ล็อกป่าววะทำไมมันไม่เดินมาเลยสงสัยอะเคียร์ไม่ล็อกเออนตัวไม่น,นี่เลยไม่น,นี่เลยเดินมาหน่อยขอร้อง โอเคมี2ตัวมันไม่ได้มีตัวเดียวเปลี่ยนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนไปเข้าอย่างห้องเด็กตัว begin a search secure any okay, contacts high ground to talk suspect breathing but unconscious Talk reporting copy emts and trailers are standing by secure the area i'm on it hands up now hands on your head now start a search anyone the radius enter team to talk i'm hey, musik, but it's so search and secure. acknowledged. search the room for contact. search and secure the area. get down and keep your hands up. hands up. drop to your knees. get down. i want to see hands. Put your hands up. get on the ground now. down on the ground now. begin a search. Police! get Doing your hands up. get down. i want to see hands. keep your hands up. ไม่มีวะเออเขาไปไหนวะหามิวสิกโปรดิวเซอร์ไม่เจอเป็นผีแล้วมั้งเนี่ยแม่งหายไปเลย Talk ซลิเวียนอ n นคับพับเซคิวเดอร e เด e a แอร์ o p ียโน้ปร็อปทั t ทูเอน m รีทีมคอ p Clean house Get down now On me Move Got your back Hands on your head Hands up Down on your knees Hands up Do it now Stay on Hands up above your head! Hands on your head! Do it now! Down on your goddamn knees! Hands up! Do it now! Gonna pack it up! Police! Down on the ground! Start a search. Down on your knees! Put your fucking hands up! Police, hands up! LSPD, don't move! Put your hands up! ไม่หนาใช่ไมไม่ใช่เว้ยไม่ได้อยู่ห้องกลางอยู่ห้องมันเลยหาไม่เจอเด้ลุงลุงไปไหนวะหาลุงไม่เจอเนี่ย Stay on me. Right Hands up, above your head. Get down on your knees. Search and secure the area. Hands up now. Drop to your knees. Down on the ground. Move. Begin a search. Secure any contacts. Secure the area. Apparently. หายแล้วมีคนหาย start a search get down on your knees search and secure police get down hands up now ไม่มีเออวะเรืเอต้อ,องเปิดเองวะไม่มีมีปะตู้นี้ได้ปะ search the room for contact hands on your head now let me see those hands yeah search and secure the area get down and keep your hands up hands up drop to your knees hey begin a search secure get down i want to see hands put your hands up you neil linseyn get on the ground now Down on the ground now i'm staying here secure the area police get your hands up get down i want to see hands get your hands up hands up get down now Hands on your head! Get down! Oi! I dare you! Hands up! Hands oh, up! Hands up! Do it! Hands up above your head! Start a search! Hands on your head! Do it now! <coughs> oh. Down on your goddamn knees! Call <coughs> you Turn around! I'm move! Stay in <coughs> <coughs> down! Lead <on your> the talk. Civilian in custody and search and secure. This is talk. Roger that. Trailers on route. Hands up, do it now. Police, down on the ground. Down on your knees. Put your fucking hands. Police, hands up. LSPD, don't. Hands up. <coughs> Put your hands up. Get down. Just don't shoot. Stay here. did What? So more to exit that you need. There's the room for contact. Roger, entry team. Great work. Keep going. เฮ้ยเป็นรีพอร์ตหลกักฐานไม่ต้องมาดูใต้นี่เอาวะหมดอีเวนต์นาที